อยชื่อเฟืองลืมเรื่องวิทยาเป็นแหล่งวิชาพาเหล่สิทธิสริดผลรางวัลพระานสถานศาึกษาดีเ,เด่นเตือนตนสร้างปัญญาชนมีวินัยใฝ่คุณธรรมครับสวัสดีครับผมนายประธานทว,วีผลผู้อำนวยการโรงเรียนเขาน้อยวิทยาคมจังหวัดตราดสังกัดสพมจันทบุรีตราด รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการของโรงเรียนเขาน้อยทยาคมเราได้เตรียมการพัฒนาเพื่อที่จะนํามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์และก็ผสมผสานกับออนนะคร์เนะเนื่องด้วยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดเมื่อโรงเรียนทราบจากประกาศของสบคและประกาศของสํานักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานว่าจะมีการเลื่อน นะการเปิดภาคเรียนออกไปนะครับก็จึงได้มีการนะประชุมนะคุณครูและบุคลากรน,นะเตรียมความพร้อมกันในตั้งแต่ช่วงของกลางกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็จึงได้รูปแบบนะที่จะจัดการเรียนการสอนนะออนไลน์ในระบบที่เราเรียกว่าเป็นการบูรณาการกันะกทั้ง8กลุ่มสาระนะครับโดยการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้เราได้บทเรียนนะจากโควิดครั้งที่2นะครับที่ เคยจัดการเรียนการสอนออนไลน์แต่ตอนนั้นเราจัดในรูปแบบของปกติคือเด็กเรียนตามตารางและคุณครูก็ต่างคนต่างสอนนะครับตามตารางเรียนของนักเรียนปกติปัญหาที่พบในครั้งนั้นเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าสถิติของการที่นักเรียนจะเข้าถึงบทเรียนออนไลน์ในครั้งนั้นมีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะแยะนะครับทั้งนขาดวัสดุอุปกรณ์ซึ่งตอนนั้นโรงเรียนก็ได้แก้ไขปัญหาสนับสนุนงบประมาณบางส่วนนะครับให้กับ นะนักเรียนในเรื่องของการเช่าสัญญาณเน็ตน,นะครับนะต่อมานะครับเราก็เริ่มนะพัฒนารูปแบบนะขึ้นมาเพื่อใหนะ้ผู้เรียนของเรานั้นนะได้เข้าถึงบทเรียนนะมากขึ้นแล้วก็เป็นการประหยัดเวลาใช้เวลาในช่วงที่ไม่ต้องเต็มวันเราใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะครับแล้วก็ในภาคบ่ายนั้นนะนะนักเรียนก็สามารถที่จะนะช่วยคุณพ่อคุณแม่นะครับประกอบอาชีพในครอบครัวส่วนใหญ่ก็ที่นี่ก็เป็นอาชีพเกษตรเป็นหลักนะครับก็ นะใช้วิธีการว่านะช่วงบ่ายลูกก็จะได้เรียนในเรื่องของทักษะชีวิตทักษะอาชีพนะครับแล้วก็นะช่วยนะให้กระตุ้นเศรษฐกิจนะทางบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่อีกทางหนึ่งก็จึงเกิดรูปแบบนี้ขึ้นมานะครับนะเราได้เริ่มทดลองนะครับนะให้เด็กนักเรียนทุกคนได้เข้าระบบนะคุณรูทุกคนได้ทดลองนะที่จะใช้ รูปนะแบบในการสอนนะคิดกิจกรรมร่วมกันนะครับตั้งแต่วันที่1มิถุนายนที่ผ่านมานั้นเราทดลองระบบกับนักเรียนในระดับชั้นมตน้นพอวันที่สองมิถุนาเราทดลองระบบกับนักเรียนในระดับชั้นมปลายนะปรากฏว่านักเรียนทุกคนนะครับสามารถที่จะเข้านะในระบบนะเราใช้ในระบบ o o g l e m e e t นะครับแลนะโดยการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้นะด้วยที่เราเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก นคุณครูผู้สอนเรามี15ท่านนะครับเราจึงจัดนักเรียนออกเป็น2ระดับนระดับมต้นคือชั้นม .1 ม .2 และม .3 แล้วก็ชั้นระดับมปลายคือม .4 ม .5 และม .6 นคุณครูนั้นจะต้องคิดหน่วยตัวชี้วัดนะครับของกลุ่มสาระที่สามารถเชื่อมโยงได้ทั้งม .1 ม .2 ม .3 และม .4 ม .5 ม .6 นะครับโดยการมาคิดวางแผนจัดการเรียนการสอนร่วมกัน ขณะนี้เราได้ทดลองสอนไปแล้วนะเริ่มตั้งแต่วันที่สนีะ่มิถุนาย,ยนเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับเราสอนทุกวันแล้วก็มีการตรวจสอบนะครับให้นักเรียนได้ฟีดแบ็นะครับโดยแบบสอบถามประเมินความพึงพอใจนะครับประเมินผลในเรื่องของนะการเรียนรู้นะผลสลัมฤทิ์ก็ปรากฏว่านะครับนะเป็นที่ พึงพอใจในระดับที่ดีถึงดีมากในระดับที่ถือว่าสูงนะครับเราจึงจะมีแนวทางนะคิดต่อยอดว่าเราจะนะพัฒนานะครับให้เป็นนวัตกรรมนะในการจัดการเรียนการสอนในภาวะที่ไม่ปกติแบบนี้นะครับนะซึ่งเรานะเชื่อว่า นะรูปแบบนี้เราอาจใช้ผสมผสานกับการเรียนออนไซต์ไปได้ตลอดถึงแม้ว่าสถานการณ์ต่างๆจะปกติกับมาขี่คายนะครับก็เป็นการที่เราจะเสริมนะความรู้เติมเต็มให้กับนักเรียนในช่วงของวันหยุดราชการนะหรือช่วงปิดภาคเรียนนะครับที่จะเสริมเนื้อหาหรือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะผ่านในรูปแบบของออนไลน์นี้ได้นะครับภาคตายเราจะมานั่งประชุม plc กันนะพัฒนารูปแบบกันนะก็ปรากฏว่าขณะนีนะ้คุณครูทุกคนก็มีความสุข กับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ่างกล่าวตลอดจนผู้เรียนเองตามที่เราประเมินผู้เรียนก็พึงพอใจนะครับและก็สนใจที่จะเข้าเรียนนะครับแล้วก็มีเวลาที่จะอยู่ก Nil, Bref, ksam, ับ <aquí> บ <en S 2> ้านช่วยงานครอบครัวได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับผู้ปกครองเองก็พึงพอใจนะครับในรูปแบบที่เราดําเนินการอยู่ในขณะการบริการการเรียนการสอนแบบออนไลน์ของโรงเรียนเขานิวเทียคม ใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนแบบบริการชั้นเรียนและบริการกลุ่มสาระโดยแยกการจัดการเรียนการสอนออกเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในช่วงเวลา13นาฬิกาถึง14นาฬิกาของแต่ละวันนะครับคณะครูจะได้มาร่วมกัน PLC ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนโดยนําผลจากการนิเทศนะครับซึ่งกันและกันนะครับ นักเรียนในแต่ละระดับชั้นทั้งมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสและระดับชั้นมัธยมปีที่สี่ถึงหจะได้รับการจัดการเรียนรู้ร่วมกันแบบหน่วยการชั้นเรียนโดยมีเวลาเรียนตั้งแต่8ปดนกาสานาทีถึง11บเอนิกาสานาทีของแต่ละวันและใช้เวลาที่เหลือกับการทาภาระงานที่รับมอบหมายศึกษาตามอัธยาศัยศึกษารายวิชาเพิ่มเติม,ตมและทบทวนบทเรียนบทบาทของครูผู้สอนคือร่วมกันวางแผนเพื่อจัดทาหน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการ ยกตัวอย่างหน่วยการเรียนรู้สําหรับมต้นเช่นหน่วยการเรียนรู้เรื่องโด拉เอมอนหน่วยการเรียนรู้เรื่องสุดแดนบุรพานามว่าเมืองตลาดสําหรับหน่วยการเรียนรู้มปลายเช่นหน่วยการเรียนรู้เรื่องเมล็ดพันธุ์และหน่วยการเรียนรู้เรื่องสันถานกลมทั้งนี้ครูแต่ละท่านจะมีบทบาททั้งการวางหน่วยการจัดแผนการเรียนรู้แบบปฏิบัติการร่วมกันโดยใช้เวลา13นาฬกาถึง16นาฬกาของแต่ละวันในการ PLC การสอนสะท้อนผลการจัดกิจกรรม นำผลจากการนิเทศซึ่งกันและกันด้วยรูปแบบโคชชิ่งนำข้อมูลมาปรับและพัฒนาแผนการสอนให้สอดคล้องกับผู้เรียนโดยใช้ระเบียบวิธีวิจัยเพื่อให้ได้รูปแบบและข้อมูลที่จะนำไปสู่การพัฒนานวัตกรรมร่วมกันต่อไปการวัดผลประเมินผลมุ่งเน้นที่สมรรถนะที่จะเกิดขึ้นแก่ผู้เรียนอันได้แก่สมรรถนะการจัดการตนเองสมรรถนะการสื่อสารสมรรถนะการรวมพลังทำงานเป็นทีมสมรรถนะการคิดขั้นสูง สมรรถนะการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งโดยประเมินผลตามสภาพจริงและร่วมกันตัดสินผลการเรียนแบบองค์รวมนอกจากนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการในรายบุคคลตามความถนัดและความสนใจคณะครูจะได้ร่วมกันรวบรวมสื่อการสอนรวมไปถึงจัดทำเนื้อหาเสริมเพิ่มเติมเป็นบทเรียนออนไลน์ให้กับนักเรียนได้ศึกษาตามอัธยาศัยเพิ่มเติมตามความต้องการต่อไปอีกด้วย